พุทธประวัติ ก็คือประวัติของพระพุทธเจ้า เริ่มตั้งแต่ประสูติหรือวันเกิดพระพุทธเจ้าเมื่อวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ณ สวนลุมพินีวัน ดินแดนระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ทรงพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา เมื่อมีพระชนมายุ16 พรรษาทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราหรือพิมพา ต่อมา มีพระโอรสหนึ่งพระองค์มีพระนามว่าราหุล
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสงค์ที่จะหาทางช่วยเหลือ ให้พระองค์พ้นทุกข์และให้ชาวโลกพ้นทุกข์ด้วย พระองค์จึงตัดสินใจที่จะออกผนวช เพื่อค้นหาทางดับทุกข์ เมื่อพระชนมายุได้ 29 พรรษา หลังจากที่ออกผนวชแล้ว พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียร นั่นก็คือการทรมานร่างกาย เพื่อที่จะค้นหาวิธีที่ช่วยให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์ พระองค์ใช้เวลานานถึง 6 ปีจึงได้ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ซึ่งตรงกับวันที่พระองค์ประสูติ โดยทรงมีพระชนมายุ 35 พรรษา
และหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จไปแสดงธรรมครั้งแรกที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทำให้เกิดผู้บรรลุธรรมและเกิดพระภิกษุรูปแรกขึ้นในพระพุทธศาสนา คือท่านโกณฑัญญะ หลังจากที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนประชาชนเป็นเวลานานถึง 45 ปี พระองค์ก็ได้เสด็จปรินิพพานหรือวันสิ้นพระชนม์ของพระพุทธเจ้าที่เมืองกุสินาราในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 เมื่อพระชนมายุได้80 พรรษาพอครบ7 วันในวันรุ่งขึ้นก็มีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระองค์
ประสูติตรัสรู้ และก็ปรินิพพาน วันเดียวกันเลยใช่ไหมคะคุณตา
ใช่แล้วลูก ตาจะสรุปให้ฟังอีกรอบก็แล้วกันนะ พระองค์มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา ประสูติเมื่อวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 และทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา ต่อมามีพระโอรสหนึ่งพระองค์ พระนามว่าราหุล และพระองค์ก็ได้ออกผนวชเพื่อค้นหาวิธีดับทุกข์ ต่อมาก็ได้ตรัสรู้และได้แสดงพระธรรมแก่ประชาชน จนเสด็จปรินิพพานซึ่งเป็นวันเดียวกันตามที่พลอยเข้าใจถูกต้องแล้วลูก
น้องๆเลือกตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
ข้อ 1 วันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานตรงกับวันใด ข้อ 2 ข้อใดเป็นพระนามเดิมของพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่อพระชนมายุเท่าใด เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของใคร
ข้อ 5 เจ้าชายสิทธัตถะออกผนวชเพราะเหตุใด ข้อ 1 วันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานตรงกับวันใด ตอบ วันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ข้อ 2 ข้อใดเป็นพระนามเดิมของพระพุทธเจ้า ตอบ สิทธัตถะเป็นพระนามของพระพุทธเจ้า
ข้อที่ 3 พระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่อพระชนมายุเท่าใด ตอบ พระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 80 พรรษา ข้อ 4 พระพุทธเจ้าเป็นพระราชโอรสของใคร ตอบ พระพุทธเจ้าเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา
ข้อ 5 เจ้าชายสิทธัตถะออกผนวชเพราะเหตุใด ตอบ เจ้าชายสิทธัตถะออกผนวชเพื่อช่วยเหลือชาวโลกให้พ้นทุกข์